มาโชว์ทักษะการลงเสียงของคุณกันหน่อยกับโฆษณา 3 ตัวของผม ตัวแรก Yamaha ขอแบบสนุกเร้าใจใน 3 2 1
มันให้สุด และตามหัวใจไปให้สุด ออกมาแม็กพันสุดเพื่อชีวิตขีดสุดพันแม็ก Yamaha Max Series
แล้วก็โฆษณาน้ำมันสุรินี ขอแบบลึกซึ้งสวยงามใน 3 2 1
จากแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์การคัดสรรผ่านทุกความปราณีต ใส่ใจในทุกรายละเอียดจนมาถึงมือคุณ น้ำมันรำข้าวสุรินี Carb Light Bran Oil
แล้วสุดท้าย Ford Ranger Raptor ขอแบบเท่ดุดันในแบบฉบับของคุณเลยใน 3 2 1
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford ได้แล้ววันนี้
เยี่ยมไปเลยครับ ขอบคุณที่มา duet กับผมนะครับ ผม happy มากที่ได้เห็นสไตล์ของทุกๆ คนครับ